ซื้อขันมามีขายเบิด ซื้อขันมาใส่
ได้หยังละมา ซื้อขันบ่มี
อันหนึ่งแต่การเขากินข้าวเหนียว ใส่บาตร เขาก็ใส่บาตร
ใส่แนวใส่บาตรเบิ่งหน่อย เบิ่ง เบิ่งก็ นี่บ่ใส่บาตร เอ็มร้อยนี่บ่ กระทิงแดงนี่บ่ใส่บาตร แล้วขนมอันนี้นะ
เออ
ครูบาอยู่จักองค์จักรูป
พระท่าน
รูปเดียว
งานเช้าคู่มื้อนะ
ของใส่บาตรมื้ออื่น โอ้ ใส่บาตรยามมื้อเช้านี่หมดเลย
เออ ก็ลุกใส่ติ แล้วมาบาตรจังซี่ก็มาใส่บาตรใส่พวกนี่ติ
ลุกบ่ทันดอก
ทันโพด ก็สิลุกบ่ขาด
ลุกบ่ทัน ลุกทันก็สิลุกอยู่ดอก ลุกทัน ลุกบ่ทันก็บ่ใส่
จะหัวเสียงเหนียงว่าจะไปถือศีลแปดก็บ่ลุกไปอันทำวัตรเช้า เย็นน้ำเขาจะเกียอยู่วัดหนองป่าพง
หนาวเนาะ
หัวเสียงเหนียงเนี่ยไปถือศีลแปดอย่างดี
ไปถือศีลแปดบ่ได้รับศีลแปดเขาจักเทื่อเลย
รับจักทีเขาว่ากันไปทำวัตรเช้าก็บ่ไป ทำวัตรเย็นก็บ่ไป
หนาวเนาะ ยามตัวช่วงอันต้นอันช่วงอันเดือนมกรามันหนาว
ทีหนึ่งกับบักถั่วบักทางเลยไปหนึ่งใส่
เอาไว้ตำสิบ่ดีบ่ จักบาท
หนึ่งตำมัดหนึ่งก็ได้ตัว
จักบาทเนี่ย
มัดละ 10 บาท
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ บักถั่วไผ
เดี๋ยวนั้นมีใจซอยมันซื่อ
เอา แล้วปลูก แล้วปลูกบักถั่วซะบ่
ซื้อมาหั่นล่ะ
โอ้
มันอยู่นี่อยู่เนี่ย
บ่มี
นั่นดิ ต้องมีได้
บ่มีเขามาบ่หั่น
มันอยู่หั่นมันต้องมีได้